สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรลองสั่งผลิตภัณฑ์ที่เอามาเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ อยากทดลองดูว่าถ้าเราซื้อแบบเนี้ยกับเราทำเองอ่ะมันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ ระหว่าง สองแกลลอนเนี้ย รวมแล้วมัน สิบกิโลราคาก็สองร้อยกว่าบาทรวมส่ง ในสิบกิโลเนี่ยสำหรับบ้านพรก็ใช้ได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆเนาะประมาณสักสี่สิบห้าวันประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเรา ทำเองอะ เราแค่ เพิ่มภาระให้ตัวเองแต่ว่าเราลดรายจ่ายได้เยอะ ถ้าปกติที่พรทำอยู่เนาะจะสั่ง ตัวหัวเชื้อ มาประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็รวมถึงพวกน้ำหอมเนาะ แล้วก็มาซื้อโซดาใช้ น้ำส้มสายชูตอนที่เรากวนเสร็จแล้วอะใส่ผสมก็รวมราคาทั้งหมด ประมาณ สองร้อยกว่าบาทรวมส่งเรียบร้อยแล้วรวมราคาถึงเราไปซื้อโซดาไปซื้อ น้ำส้มสายชู น้ำหอม แต่ว่าจริงๆคือในสองร้อยกว่าบาทเนี้ยพรไม่ได้ทำเฉพาะ น้ำยาซักผ้าอย่างเดียวพรก็แบ่งเอาไปทำ น้ำยาอเนกประสงค์ไว้สำหรับ ถูบ้านด้วยไว้สำหรับล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานรวมอยู่ใน ต้นทุนสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ คือแยกแยกตัวอื่นรวมมาด้วยอ่ะ เราไม่ได้ ทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้น ลองคิดดู ง่ายๆเนาะว่าเราจะใช้แบบไหนที่ทดลองสั่งมาไม่ใช่อะไร พอน่ะปวดเอวช่วงนี้ก็เลยไม่ได้อ่าไม่ได้มานั่งกวนน้ำยาเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในกวนน้ำยาซักผ้าเนี่ย กวนจนกว่ามันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก็ใช้เวลาประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีแล้วรอจนมัน ฟองยุบอ่ะ อีกประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงหรือเราจะปล่อยไว้ทั้งทั้งคืนก็ได้ส่วนมากควรจะทำตอนเย็นๆเนาะ ก็จะปล่อยเอาไว้ ทั้งคืนเช้าฟองยุบหมดเราก็มากรอกใส่ ใส่ขวดใส่ภาชนะที่เราต้องการเนี่ยเวลาพรซื้อของเนี่ยพรก็จะเก็บแกลลอนเอาไว้ สำหรับเวลาเรามากวนน้ำยาอย่างเงี้ยจะได้บรรจุได้ ตอนแรกอะพรคิดว่าเออมันคง พอๆกัน พอมาเปรียบเทียบมันไม่พอกันแหละ ไอ้นู้นเราประหยัดน่ะ สองร้อยกว่าบาทใช้ได้ประมาณสองเดือนเกือบสามเดือน เพราะว่ามัน ผสมเองไง แล้วเราจะเอาเข้มข้นขนาดไหนก็ได้ อย่างเกลือเนี่ยที่เอามาเป็นส่วนผสมไม่เกิดความเข้มข้น เราใช้เกลือแกงได้ เราไม่ต้องไปสั่ง จากทางร้านมาเนาะ ที่พรสั่ง จำเป็นจริงๆก็คือน้ำหอมกับตัวหัวเชื้อเนาะ เอ็น เจ็ดสิบ นี่แหละ มันจำเป็น ถ้าไม่มี เอ็น เจ็ดสิบ ไม่มีหัวเชื้อเราก็ไม่สามารถทำได้เนาะ ยกเว้นว่าเราจะทำแบบ พื้นบ้านแบบโบราณที่ใช้ขี้เถ้า แล้วพอไม่มีขี้เถ้าไม่ได้ใช้เตาแบบโบราณ ไม่ได้ใช้เตาถ่านหรือเตาไม้ฟืน ถ้าโบราณน่ะได้อยู่ ก็เอา ขี้เถ้ามากรองให้มันตกเป็นผลึกนั้นได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อหัวเชื้อ แต่เดี๋ยวนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ เราใช้หัวเชื้อเราสะดวก แค่เสียเวลาหน่อยนึงอะ ก็เอาเวลา ช่วงที่เราเลิกงานแล้วใช่ไหม มากวน กวนเสร็จอะไรก็วางให้ฟองมันยุบแล้วมากรอก คิดดูจริงๆ อ่า ในการซื้อ ซื้อของอะ มันไม่ถึงหรอก สองร้อยอะ แต่ว่าพรรวมเบ็ดเสร็จอย่างอื่นไปด้วย เพราะบางทีพรก็ต้องไปซื้อโซดา แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อครั้งละขวดเนาะ ซื้อมาเก็บไว้อะ เราซื้อมาเป็นลังอย่างเงี้ย พอเฉลี่ยแล้วมันก็ มันใช้ได้นาน ทำครั้งนึงก็ใช้โซดาประมาณสองขวด น้ำส้มสายชู อ่า ประมาณหนึ่งขวด เพราะน้ำส้มสายชูจะช่วย กำจัดพวกเชื้อรายิ่งหน้าฝนเนาะ เราใส่เสื้ออาจจะไปโดนความชื้นอะไรมา แล้วไม่ได้ซักณเวลานั้นน่ะ เราไปใส่ตะกร้า อ่า ที่รอซักใช่ไหม เราก็ต้องมาใช้ตัวนี้ด้วย และอย่างพรสั่งแบบเนี้ย อ่า มันบอกกลิ่นนี้ แต่จริงๆไม่มีความหอมเลยอ่ะ มัน มันมีบางเบามาก แต่ถ้าพรทำเองหอม ผ้าเราเก็บใส่ตู้ไว้ บางทีกว่าจะเอามาใส่เนาะ ซักแล้วก็ใส่ตู้ไว้อะ เป็นเดือน ผ้ายังหอมอยู่อะ สรุปแล้วคือ ทำเองดีกว่า ลดต้นทุนลดรายจ่าย ไปประมาณ อ่า เกือบเกือบสองร้อยอะ ต้น ลงทุนสองร้อยก็จริงแต่ระยะเวลามันที่ใช้อะ มันได้ไม่กี่วัน แต่ไอ้โน้นอะเราได้นานกว่า แถมเราได้หลายอย่างกว่า คิดดูได้ทั้งน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างรถ น้ำยาถู ห้องน้ำเนาะ น้ำยาล้างห้องน้ำ แล้วถ้า เราที่สำคัญคือพรไม่ต้องซื้อมะนาวที่จะเอามาทำน้ำยาล้างจานใช่ไหมหรือสีพรก็ใช้ดอกอัญชันเอาอะที่เอามาทำน้ำยาซักผ้าพรลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแต่ถ้าซื้อทั้งหมดอะคงไม่ต่างกันเยอะมาก อย่างทำน้ำยาล้างจานอย่างเงี้ยมะกรูดของพรเองมะนาวของพรเองซื้อแค่เกลือกับใช้น้ำยาหัวเชื้อแค่นั้นแหละ และใช้หัวเชื้อนิดเดียวอะทำได้เป็นแกลลอนสำหรับน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาล้างรถก็เหมือนกัน สี เราก็ใช้สีที่เรามีที่บ้านนี่แหละ อย่างน้ำยาล้างจานพรจะใช้สีของขมิ้นมันช่วยกำจัดกลิ่นคาวด้วยไงโอ้ยประหยัดได้เยอะเลยแหละ ลองดูถ้าใครสนใจเนาะ นี่เอามาเปรียบให้เห็นแบบชัดๆเลยอ่ะ นี่ขนาดเราซื้อแบบชนิดราคาถูกแล้วนะซื้อเป็นแกลลอนถ้าซื้อแบบอ่าชนิด ซองหรือเป็นกิโลแบบนู้นนะผงซักฟอกทั่วไปแพงกว่านี้อีก อันนี้พอเลือกแบบถูกๆแล้วนะ เนี่ยอย่างอัญชันพรก็เอามา ต้มให้มันได้สีเนาะ เพื่อเราจะได้ เวลาซักด้วยมือเราถนอมมือไปในตัวแต่ถ้าซักเครื่องก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยไว้แยกสีไง เกิดอ่าพอไม่อยู่บ้าน ลูกหลานใครมาใช้จะได้รู้ว่าอ๋อถ้าสีฟ้าเป็นน้ำยาซักผ้า สีเหลืองเป็นน้ำยา ล้างจานอย่างเงี้ย คือเทียบให้มันเห็นชัดๆราคายิ่งยิ่งชัดเจนเลยอะแต่ใครต้องการความสะดวกสบายก็ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ซื้อไป แต่ใครที่คิดว่าอยากประหยัด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ได้เยอะเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่คลิป